สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกิ๊บ Emi Jay นะคะอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ในหนึ่งแพ็คนะคะ จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะ สามสีนะคะ อ่า ด้านบนจะเขียนว่า Emi Jay นะคะ อ่า แล้วก็มีสามสี สีชัดเป๊ะตามรูปเลยค่ะ ตามรูปตามคลิปเลย ก็คือด้านบนเป็นสีดำ ตรงกลางเป็นสีขาว คริสตัลตรงกลางเป็นสีออกเพชรๆ แล้วก็อันล่างสุดก็จะเป็นสี สีออกส้มๆนะคะ ออกส้มๆ ชมพูแต่ว่าจะออกเป็นสีโอรสมากกว่านะคะ สีโอรสออกไปทางชมพู ส้มๆ แต่ส่วนตัวคิดว่ามันออกส้มมากกว่า มันแทบจะไม่ชมพูเลย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นคริสตัลสีชมพูนะคะ เราสังเกตได้ง่ายๆนะคะ น้องจะเล่นแสงนิดนึงนะ อ่า ดูกันเลยค่ะ มาดูด้านหลังบ้างดีกว่า ด้านหลังนะคะ จะเขียนว่า Emi Jay นะคะ Emi Jay แล้วก็มาในแพ็กเกจถุงพลาสติกนะคะ อ่า มีราคาบอกนะคะ แล้วก็มีสกรีนคำว่า Emi Jay บนตัวกิฟต์เนาะ อ่ะ เรามาแกะกันเลย แกะไปพร้อมๆกัน มา unpack กัน ใช่ไหม เขาเรียกว่า unpack ไหม อ่า อืม มาค่ะ นี่เลย นี่คือด้านหลังนะคะ จะเห็นเป็นตัวสีส้มๆเนาะ เขียนว่า Emi Jay อยู่ ถ้าเผื่อใครมองเห็นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะโฟกัสให้ อ่า น่าจะเห็นนะคะ น่าจะพอเห็นอยู่ อ่ะ คราวนี้มาดูด้านหน้านะคะ อ้อ เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ ด้านหลังก็คือเป็นตัวเรียบๆนะคะ ด้านหน้าก็เป็นตัวเรียบๆนะคะ ตัวหนังสือนะคะ ฟอนต์ต่างๆ อ่า อันนี้มาดูความวิ้งวิ้งวิ้งวับวับนะคะ วิบวิบวับวับ มาดูสีดำกันก่อน อ่ะ ไหนลองแกะมาดูหน่อย อ้าว นี่ค่ะ เป็นตัวบางๆ นี่ น่ารักนะ สีดำ มาดูตัวที่สองค่ะ นี่เป็นสีขาว สีขาวจะมองแล้วแบบดูหรูขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนตัวมองอย่างนี้ชอบสีขาวนะ ดูแบบเป็นลูกคุณหนูนะ ลูกคุณนิดนึง นี่ ด้านหลังก็ยังเขียนว่า Emi Jay นะคะ พลิกขึ้นมาปุ๊บเป็น Emi Jay อ่ะมาดูตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสีออกโอรสนะคะ ชมพูโอรส สีเป๊ะตามในคลิปเลยปึ๊บ อ่า น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวจะแปะชื่อร้านไว้ให้นะคะ อยู่ด้านล่าง อันนี้ได้มาในแอปส้มนะคะ ในแอปส้มวันที่สามเดือนสามนะ ก็จะถูกลงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าร้านที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็จะไลฟ์สดนะ ก็จะมีโปรแบบลดหนึ่งร้อยบาทนะคะ เวลาเขาไลฟ์นะคะ หรือถ้าเผื่อเราไม่ได้ซื้อทันตอนไลฟ์เราก็ไปเลื่อนดูวิดีโอนะคะ ในแอปส้ม วิดีโอเนี่ย พอเราคลิกเข้าไปที่วิดีโอปุ๊บ เราก็เลือกตะกร้านะคะ พอเลือกตะกร้าเสร็จปุ๊บ ก็เลือกสินค้า ก็จะได้ลดหนึ่งร้อยบาทนะ อันนี้โฆษณาฟรีนะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ว่าใครอยากโฆษณาก็เข้าได้นะคะ ยินดีมากๆเลย โอเคค่ะ นี่ความคิ้วๆของน้องนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกันนะคะ ใครชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ โอเคค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ